ไปเดินเข้าไป
ป้าล่ะ
โอป้าไม่มาโอป้าเหนื่อยเดินไปขึ้นไปเลยพี่เดิน
ป้าหนูขี้เกียจ
ขึ้นมาวัดบนเขาจ้ะอยู่พัทยา วัด พระใหญ่ มากับน้องๆสองคน เพราะว่าอันพ่อใหญ่เราบ่ขึ้นแล้วย่างขึ้นมาบ่ได้จ้ะมันไกล ย่างขึ้นพุ่น ย่างขึ้นมาไกลเติบจ้ะ พุ่นไปที่ลีที่ลีผู้เดียวเลย ไปเดิน เดินมันร้อนเดินมาทางนี้ไปทางร่มลูกทางร่ม ทางร่มมันร้อนถ้าออกแดด เฮ้ นี่อยู่เทิงวัดพระใหญ่จ้ะอยู่พัทยา ดูที่มาเดิน มีบูชา ธูปเทียน ใหญ่จ้า มาชมวิวจ้ะ วิวต้องมาชมทางนี้มาทางนี้ลูกมาเดิน ฮ่า อ่ะเดิน เราไปเดินตรงนู้นไปตรงโน้นแม่จะถ่ายรูปให้ไปตรงโน้นเดินไปเลย เดินไปแม่ถ่ายรูปให้เดินแม่ก็จะไปเหมือนกันแม่จะพาไปชมวิว บรรยากาศเย็นดีจ้ะทางบน มาตรงนี้นี่นี่ตรงนี้แม่พาไปดู ไปชมวิวค่ะ มาเด้อผู้ใดมาเฮ็ดบุญน้ำกันจ้ะ มาเร็ว
มาดูวิวกันนะ
นั่งนี่ไงดูวิวกันนี่ไง
ไม่ตาดูอ่ะ
ฮะ จรวดอยู่ไหนทำไมใครบอกจรวด นี่ก็ ชมวิวกัน พัทยาข้างล่างไปพัทยาจ้ะ เขาขึ้นมาตรงวัด สูงเติบจากขึ้นบนเขานี่ ถ้ากลางคืนจะสวยอันนี้ต้นไม้มันบังแต่จริงๆสิบ่มีต้นไม้บังเพราะว่าเขาเหลียวลงไปมันสิเห็นชัดพัทยาเลยอันนี้ต้นไม้บังจ้ะเลยบ่ค่อยเห็นชัดปานใด ตะกี้ต้นไม้ตรงนี้สิบ่มี บาย ร้อนจังเลย นั่งได้นะ สิลงแล้วจ้ะ เพิ่นเพิ่นขึ้นมาฮอดเพิ่นปวดท้องเหี่ยว สิพาได้ลงไปเข้าห้องน้ำ จ้าเขาเจ้ามีต้นเงินเฮ็ดบุญ มาเร็วๆลูกเร็วๆปวดปีปีว่าสั่น ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จะลงละ เออยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ปวดปีปีก่อนไงก็ต้องลงไปปีปีก่อน ของ ของฝากของชำร่วย ไปปีปีก่อนเร็วๆ มามา มามันร้อนเร็วๆ ลงกันแล้วไปเดินเดินตรงโน้นมันถึงไม่ร้อน เดี๋ยวเขาสิยางลงแล้วจ้ะ ไม่ต้องไปจับตรงนั้นลูกเดินเลย เพิ่นห่อนปะนะ มา มันร้อนต้องรีบลง ต้องไปยืนตรงที่มันไม่แดด <laughs> ร้อนมาก <laughs> ร้อนมากร้อนมากเลย ต้องรีบลง ร้อน โอเค เอาเข้าร่มเข้าร่ม อ่ะปล่อย เดินเป็นนู่นไกลๆสวัสดีจ้ามือนี้เขามาฮอดเขาชีจันทร์แล้วจ้าพาพี่อิฐมาเที่ยวมาเที่ยวพัทยาแล้วก็มาที่เขาชีจันทร์วัดเขาชีจันทร์จ้ะ มาเร็ว มาตรงนี้ โดดดองดองพุ่นนะเพื่อน นี่ค่ะ ข้างกลางขึ้นสีสวยก็นี่จ้ะเพราะว่ามันสีสะท้อนแสง เห็นสี เต็มรูปเลย อันนี้บ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่ามันแดดร้อนเนาะจ้ะ แดดร้อนสิบ่เห็นบ่ค่อยสวย ถ้าอันยามมื้อคืนนี่สิสวยเลย เนี่ยอย่าไปเหยียบนะ ที่นี่คือที่ไหนพี่อิฐ พี่อิฐพี่พี่อิฐรู้จักไหมนี่ อิฐเอ้ย พี่รู้จักไหมตรงอะไร โน่นมองไปทางโน้น อะไร พระใหญ่เขาชีจันทร์ แต่กี้สิบ่งามป่านนี้เด้อจ้ะสมัยแต่กี้ประมาณสิบปีที่แล้วมาสองเทื่อสามเทื่อ
ทำแม่
บ่บ่บ่เฮ็ดจังซี่จ้ะบ่มีลานจังซี่เลยเป็น เป็นทางธรรมดาแล้วก็เป็นป่าหญ้าต้นไม้หลายๆอันนี้สิเฮ็ดเป็น เต็มรูปแบบเลย มีทางยางมีเฮ็ดให้ลานถ่ายรูป มีกล่องซอง ครับ โอ้คนเยอะแยะเลยครับ
ปีปี
เปิดปีปีมาเดินมาทางนี้เร็ว มาทางนี้ไป
เขาชอบแม่เปิด
เวียดนามไง ทางนี้เลย ตรงนี้มันร้อนนะ ขับรถพากันสองรอบสามรอบพอใหญ่พาขึ้นไปเส้นนั้นพิษเขาบอกว่าโง่ขึ้นมาทางนี้สีมาสัตหีบเขาบ่เสือเขา เถียงเขา โอ้ยต้นไม้ต้นนี้คืองามแท้นี่ ต้น ต้นไทรเกาหลีจ้ะไงเลย มาปีปีแล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปปีปีแล้ว เดินไปเลยเดินไปเลย ต้นไม้ต้นนี้งามนะต้นไทรหมากไทร บ้านเฮาต้นโพต้นไทรนะจ้ะงามงามเขาจะเฮ็ดไว้ขึ้นงาม ไปตรงไหน โอ้ยลมแห้งหลายจ้ะ สวยมาก แต่ก่อนเพิ่นบ่ได้เฮ็ดสวยปานนี้จ้ะ มาบัดนี้งามเลยสถานที่เขาเจ้าเฮ็ดดีกว่าเก่า บางอย่างยอกยอกสิไปแต่ละหัน ไปไหน เหรอ จะจัดงามจ้ะจัดงามอีหลีโอ้ยคนหลายหลายส่วนมากเป็นคนจีนเนี่ยจะมาเที่ยว เพราะว่าคนจีนเขาเจ้าก็สินิยมว่าเออ อันไปวัดไปว่าคือกับคนไทยเฮานี่ล่ะจ้ะ ส่วนมากคนจีนเลยเต็มเลย เกาหลีก็สิบ่ค่อยหลาย เกาหลีญี่ปุ่นส่วนหน่อยแล้วก็อันอินเดียก็หน่อยจ้ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยคนจีน
แม่มาได้แล้ว
ครับ อ่ บ เป็นอะไร อะไรโดน ออกหรือยัง ออกได้ละ อ้าวพี่จะพาไปดูพระใหญ่วะจัน <laughs> ว่าเป็นก้าววะพี่น้องพี่จะพาไปดูพระใหญ่พระใหญ่อยู่ตรงไหน ตรงไหนพระใหญ่บอกสิบอกคุณลุงคุณป้าดูพระใหญ่ตรงไหน อยู่ตรงไหนตรงโน้นเอาชี้มือขึ้นสูงตรงไหน ตรงนู้นโน่นโน่นพี่บอกมาอยู่ข้างบนโน่นไปเดินไปเลย เดินก่อน เดินเลย ครับพี่จะไปดูพระใหญ่ครับ พี่มาถึงเขาชีจันทร์แล้วนะคะพี่มาพัทยา ถ้าใครมาพัทยาไม่มาเขาชีจันทร์วัดเขาชีจันทร์ ไม่ถึงพัทยานะครับ ต้องมาให้ถึงนะครับ สวยมากครับ เอาอย่าถอยหลังจะเหยียบกัน เดินหน้าเลยมาตรงนี้มาถ่ายรูปตรงนี้สิ ไหน อ่ะพี่เข้าไป นี่ครับตรงนี้เดินมาตรงนี้นี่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 ตรงนี้ ไม่ไม่มาตรงนี้ลูกตรงนี้นี่นี่เดินมาอีกมาตรงนี้ เดินเข้ามาใกล้ๆโอเคเอาพี่อิฐดูสิ นี่พี่อิฐมาถึงแล้วนะครับโอเค ไป มาทางนี้ โอ้ยดอกไม้เหี่ยวเลย คนเยอะแยะเลย
มา ขึ้นเลย
ฮะ
ขึ้นเลย
ขึ้นไปไหน
โอ้ มา
เรามาถึงแล้วนะครับเขาชีจันทร์ครับ นี่ไง ร่มแห้งแล้วจ้ะ ไปเร็วมาลงไปหาโอป้ากันเถอะไป เร็ว กับไก่เออเดี๋ยวเดินลงไปหาโอป้าก็ไปซื้อไก่ไป เดินลงไปเลย ไปทางนี้ ตรงไปเลย เดินไปตรงไปลงไปตามทางนี้จ้ะ ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วครับกลับโรงแรมแล้วครับเรามาเขาชีจันทร์เรากลับแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วย
มา ครับ
ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์
ฟังจากลุงคุณป้าด้วยนะ
ครับ โอ้โหหลานบอกว่าฝากคุณลุงคุณป้าด้วยนะครับ
มีปลา
ฝากกดไลค์กดกดแชร์
มี ปลาด้วยนะ
ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
มีมีรถบัสด้วยเยอะแยะว่าสันค่ะพอคนกินเนาะทั่วกินจ้ะสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆโอ้ตายโอ้ยโอ้ยโอป้า โอ้ย ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า